การเผชิญความตายด้วยใจสงบจะไม่ใช่เป็นแค่ สโลแกน หรือคำโฆษณา แต่จริงมันคือความจริง ที่เกิดขึ้นได้กับทุกคน อาตมาแล้วก็ ญาติโยมหลายคนที่หมอที่เป็นหมอก็ดีพยาบาลก็ดีที่ทำงานเกี่ยวกับ ผู้ป่วยระยะสุดท้ายเนี่ย เราได้พบและประสบเนี่ย หลายสิ่งหลายอย่างที่เหมือนกันที่ทำให้เชื่อเลยนะว่า ความตายสงบ เป็นสิทธิของเราทุกคน พวกเราทุกคนในที่นี้มีสิทธิตายสงบได้ ไม่ว่าจะ เป็นคนใกล้วัด หรือไกลวัด ไม่ว่าจะเป็นนักบวช หรือเป็นคฤหัสถ์ ไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิง ไม่ว่าจะเป็นนักปฏิบัติธรรมหรือไม่มีสิทธิตายสงบได้ทุกคน รวมทั้งเด็กเล็ก และผู้เฒ่า แต่ เราต้อง ต้องไม่ลืมนะว่าสิทธิกับหน้าที่มันมาด้วยกัน เราจะมีสิทธิตายสงบได้เนี่ยเราก็ต้องทำหน้าที่ ถ้าเราทำหน้าที่ ได้ดี ในที่ทำงานเราก็มีสิทธิ์ หลายอย่าง นะเป็น เอกสิทธิ์นะที่เราจะได้ ในระหว่างที่ทำงาน ฉันใดก็ฉันนั้นเนี่ย สิทธิตายสงบเนี่ยเกิดขึ้นได้ เมื่อเราทำหน้าที่ หน้าที่อะไรหน้าที่ต่อความตาย หน้าที่ต่อความตายเนี่ยก็หมายถึงว่าเรา เตรียมพร้อม เรียนรู้ ฝึกฝนเรื่องความตาย แล้วก็เตรียมตัวที่จะตายให้ดีที่สุด ถ้าเราเตรียมตัวได้ดีถึงเวลาเราก็เต็มใจตาย เราก็พร้อมตาย และนั่นแหละคือเคล็ดลับ ของการตายสงบ